ขอให้การเลือกตั้งครั้งนี้ต้องเป็นของประชาชน ต้องไม่เป็นแค่พิธีกรรมทางการเมืองที่ไร้ความหมายต่อประชาชนอีกต่อไปค่ะ
สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการทุกท่านนะครับ เราจาก ILaw นะครับ ยกทีมมาเยือนสมุทรปราการวันนี้ยินดีที่ได้เจอทุกท่าน เรากำลังจะมีเลือกตั้งแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการเลือกตั้งที่ทุกท่านรอคอย ปีนี้เนี่ยเราก็ยังมีภารกิจอันใหม่มาเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับ คือนอกจากจะไปออกเสียงของเราโดยบริสุทธิ์เพื่อบอกว่าเราอยากเห็นประเทศเป็นอย่างไรแล้ว ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยช่วยกันทำหน้าที่จับตาการเลือกตั้งครั้งนี้ให้บริสุทธิ์โปร่งใสเป็นธรรมนะครับ และที่สำคัญก็คือการปกป้องคะแนนเสียงนะครับ อันนี้คือสโลแกนของเราคือ protect our vote คือการปกป้องคะแนนเสียงทุกคะแนนเสียงที่ประชาชนได้ออกเสียงมาแล้ว ให้ถูกนับคะแนนโดยเจ้าหน้าที่กกตอย่างถูกต้อง และถูกรายงาน อย่างถูกต้องทุกคะแนนเสียงนะครับ
ขอบคุณครับผมดร.สมภารเกตงามนะนายกสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคนะครับ ก็สิ่งหนึ่งที่เราอยากโดดเข้ามาตรงนี้ตั้งนานแล้ว เราคุยในที่ประชุมกับสมาคมแล้วว่า เราจะมีโอกาสบ้างไหมที่มีส่วนหนึ่งไหมที่ เข้ามาสังเกตการณ์ในการเลือกตั้ง ผู้แทนที่เรารักผู้แทนที่อยากได้คนนี้เข้ามาทำงานให้กับเรา แต่ ไปไม่ถึงฝันบ้าง หรือคะแนนเสียง ไม่เพียงพอบ้าง แต่วันนี้ILaw ได้โดดเข้ามานี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ ดีมากๆที่เป็นคนกลางจริงๆเหมือนกับการตัดสินมวยบนเวที จะไม่จะไม่เข้าข้างสีใดสีหนึ่งนะครับสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของสมุทรปราการเป็นจังหวัดแรก ที่ได้ทำโครงการนี้ เราอยากเห็น คนใส่หมวกคนใส่เสื้อ เป็นผู้สังเกตการณ์ขอบคุณมากครับ
สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ผมประกิตสิทธิพิพัฒน์นะครับ ประธานชมรมผู้สื่อข่าวสู่การองค์กรสาธารณประโยชน์ที่ หนึ่งสองเจ็ดหก นะครับ ส่วนของในวันนี้การเลือกตั้งทุกครั้งทุกระดับจะต้องมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง แล้วก็มีการโกงการเลือกตั้ง ดังนั้นในวันนี้นะครับก็เห็นทาง ILaw แล้วก็ท่านวริศรามีจุดมุ่งหมายที่จะให้สมุทรปราการเราเนี่ย ให้โคตรโกง ซึ่งเป็นนิยาม ฝังใจว่าสมุทรปราการเราเนี่ย การเลือกตั้งทุกครั้งเนี่ยจะมีการโกง จะต้องให้ โคตรโกงหรือการโกงหรือการทุจริตการเลือกตั้ง นะครับทุกระดับหมดไป จากสมุทรปราการเราขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับท่านอาสาสมัครทุกท่าน นะครับวันนี้ ผมสุรัตน์อัตนวานิชนะครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสมุทรปราการ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินอุทิศศูนย์กุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการ ขออนุญาตเข้ามาพบปะท่าน ในฐานะของ ประธาน ชมรมธรรมาภิบาล นะจังหวัดสมุทรปราการนะซึ่งได้จดทะเบียนไว้กับสภาวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ วันนี้เป้าหมายที่ผมเข้าร่วมวันนี้เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับธรรมาภิบาล เรื่องของความถูกต้องเรื่องของความถูกต้องตามกฎหมายความถูกต้องเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมตามประเพณี นะและความชอบธรรม นะของสังคมซึ่งพวกเราทุกคนที่เป็นประชาชนชาวไทยจะต้องได้รับสิทธิอันนี้ในอดีตที่ผ่านมานะฮะ จังหวัดสมุทรปราการ มีไม่ค่อยจะดีเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งวันที่เหลืออยู่นี่ เราจะต้องเริ่มทำงานตั้งแต่วันนี้ แต่การทำงานของเรานั้นต้องทำงานในเชิงรุกแต่ว่าไม่ใช่รุกจนกระทั่งในที่สุดเราไม่มีที่ยืน นะฮะแต่ต้องรุกแบบรุกเข้าไปแล้วสุดท้ายคือ ผลที่เราทำได้ผล นั่นก็คือคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดถูกดำเนินการตามกฎหมายเราอย่าไปตัดสินเขาเองขอให้พวกเราทุกคนมีความสุขกับสิ่งที่เรากำลังจะเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้และต้องทำวันนี้นะครับขอให้การเลือกตั้งของเรานั้นนะครับบริสุทธิ์ที่สุดถ้าหากเราทำได้ เราจะก้าวพ้นคำว่าโคตรโกงและจะเป็นโมเดลหนึ่งนะจะเป็นแบบอย่างให้จังหวัดอื่นเขาเอาไปแก้ไขปัญหาการใช้สิทธิ์ใช้เสียงการเลือกตั้งต่อไปในอนาคตขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะฉันขอประกาศนะคะจุดยืนนะคะและข้อเรียกร้องนะคะเป็นตัวแทนเครือข่ายประชาชนนะคะสมุทรปราการสังเกตการเลือกตั้ง หกหก ตามข้อเรียกร้องดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง ขอให้กกต.ทำหน้าที่อย่างโปร่งใสเที่ยงธรรมเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งต่อสาธารณะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเปิดเผยผลคะแนนรายหน่วย ผ่านระบบออนไลน์สนับสนุนให้ความสัมพันธ์และร่วมมือกับประชาชนทุกคนทุกฝ่ายที่ต้องการเข้าร่วมสังเกตการเลือกตั้งให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการรณรงค์เลือกตั้งและกลุ่มประชาธิปไตยต่างๆเข้าสังเกต การเลือกตั้งในหน้าหน่วยข้อที่สอง ขอให้รัฐบาลและหน่วยงานของรัฐ สร้างบรรยากาศที่เป็นประชาธิปไตย ในช่วงก่อนวันเลือกตั้ง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เช่น คุ้มครองให้ประชาชนมีเสรีภาพในการแสดงความเห็นอย่างเต็มที่โดยไม่ถูกคุกคาม ให้พรรคการเมืองทุกพรรคได้ใช้พื้นที่และสิ่งอำนวยความสะดวก ในการดูแลของรัฐด้วยเพื่อรณรงค์การเลือกตั้งอย่างโปร่งใสและเที่ยงธรรม คุ้มครองให้ประชาชนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่โดยไม่ถูกคุกคาม ให้พรรคการเมืองใช้พื้นที่และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆร่วมกับประชาชนในการนำเสนอในการตรวจสอบการเลือกตั้งอย่างนี้โดยโปร่งใสยุติธรรม โดยมีเจ้าหน้าที่รัฐนะคะใช้ตำแหน่งของท่านนะโดยชอบด้วยกฎหมายคุ้มครองประชาชน และไม่ให้เป็นคุณเป็นโทษแก่ผู้สมัครหรือพรรคการเมืองใดๆข้อสามอันนี้สำคัญมากนะคะดิฉันขอประกาศเชิญชวนให้ประชาชนทุกคนในทุกเขตเลือกตั้งเข้าร่วมสังเกตการณ์การเลือกตั้งทั่วไปที่กำลังจะมาถึงโดยลงทะเบียนเป็นอาสาสมัคร หรือส่งข้อมูลผิดปกติ หรือสถานการณ์การเลือกตั้งในเขตของตนเองในช่วง ก่อนระหว่างและหลังเลือกตั้งแก่เครือข่ายประชาชนสังเกตการณ์การเลือกตั้งปี หกหก ผ่านเว็บไซต์ โหวตหกสอง ดอท คอม นะคะดิฉันขอตั้งปณิธานแทนทุกท่านนะคะขออนุญาตนะคะขอให้การเลือกตั้งครั้งนี้ต้องเป็นของประชาชน ต้องไม่เป็นแค่พิธีกรรมทางการเมืองที่ไร้ความหมายต่อประชาชนอีกต่อไปค่ะ ค่ะจากนี้นะคะเดี๋ยวขอเชิญทุกท่านถ่ายรูปร่วมกันนะคะหรือท่านทุกคนนะคะเพื่อแสดงว่าเรามีการร่วมมือกันนะคะแสดงเจตนารมณ์เป็นเครือข่ายประชาชนสมุทรปราการนะคะสังเกตการเลือกตั้งหกหก
พี่น้องครับ ดูหน้าตาแล้วมีแต่เด็กๆสงสัยจังเลย พี่น้องในที่นี้ ไหนปีนี้มีใครมีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วบ้างครับยกมือให้ดูหน่อย ใครปีนี้จะไปเลือกตั้งกันบ้างยกมือให้ดูหน่อย โอ้ โหดูสิบแปดกันแล้วใช่ไหมฮะเนี่ย โอ้โห สิบแปดกันทุกคนแล้วนะฮะพี่น้องครับใครคนสมุทรปราการบ้าง อ่าสมุทรปราการหมดเลยนะสมุทรปราการหมดเลยเนาะเราอยู่แถวนี้กันนะครับ รู้หรือยังว่า บ้านตัวเองอยู่เขตเลือกตั้งที่เท่าไหร่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเขตหนึ่งยกนิ้วหนึ่งเขตสองยกนิ้วสองอ่าเขตสามยกนิ้วสามครับผมเขตสี่ยกนิ้วสี่ มี กิจกรรมคำถามอุ่นเครื่อง คำถามมีตั้งแต่ง่ายมาก ไปจนยากมากผมนี่มีคำถามตอบเป็นตัวเลขอย่างเดียวเลยนะตอบเป็นตัวเลขเลยนะใครตอบถูกได้ก่อนได้รางวัลยังครับยังไม่ได้ถามตอนนี้เรามียุบสภาเราเลยมีเลือกตั้ง คำถามคือถ้าไม่ยุบสภาเลยจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเลือกตั้งวันที่เท่าไหร่ ถ้าไม่ยุบสภาเลยจริงๆแล้วเนี่ย เลือกตั้งวันอาทิตย์นี้แล้วนะฮะเร็วกว่านะครับแต่การยุบสภาเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมทำให้ขยายเวลาครับถ้าเกิดว่าไม่ยุบสภาเลย สภาหมดอายุ ยี่สิบสาม มีนานะครับเราจะได้เลือกตั้งไม่เกิน สี่สิบห้า วันนับตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับก็คือไม่เกิน เจ็ด ก็คือวันอาทิตย์นี้แต่พอยุบสภาเลยเลือกตั้งช้าไปเป็น สิบสี่ แปลกไหม แปลกนะยุบสภาแล้วมันเลือกตั้งช้าลงเว้ย คุณแสวง เลขาธิการกกตไม่เป็นไรชน เขาเขาเคยพูดเอาไว้แล้วชัดเจนนะครับว่าประชาชนผู้สมัครพรรคการเมืองสื่อมวลชนสามารถถ่ายภาพได้ถ่ายวิดีโอได้นะครับผมส่งคลิปนี้คลิปนี้อยู่บน iLaw เรียบร้อยแล้วนะครับใครถ้าเจ้าหน้าที่คนไหนยังไม่เข้าใจเราก็เอาคลิปนี้ให้เขาดูว่าคุณแสวงเลขากกตเนี่ยรับรองแล้วว่าประชาชนทุกคนถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ส่วนใหญ่จริงๆเนี่ยอาสาสมัครในการนับคะแนนส่วนใหญ่อะครับเขาก็ไม่ได้กลัวว่าคือเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำผิดหรอกนะครับผมผมเชื่ออย่างนั้นนะโดยโดยร้อยละเก้าสิบเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะโกงหรืออะไรแต่ว่าบางทีเนี่ยการนับคะแนนมันก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับเป็นเป็นความผิดพลาดของมนุษย์ทั่วไปนี่แหละนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ทักท้วงเขาดีๆบอกเขาดีๆหรือแม้กระทั่งการถ่ายรูปการถ่ายคลิปเนี่ยบางทีเขาก็กลัวกลัวว่าเขาจะซวยอะไรหรือเปล่ากลัวว่าเขาจะถูกฟ้องอะไรหรือเปล่าแต่เราก็อธิบายเขาดีๆบอกเขาดีๆขอดีๆนะครับผมผมเชื่อว่าเขาจะให้ความร่วมมือเราเราอย่าไปไปในทิศทางที่ว่าเฮ้ยมึงแม่งอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เอานะครับคือขอเขาดีๆก่อนแต่ถ้า
ครับ ไม่ต้องทะเลาะไม่ต้องทะเลาะไม่ต้องทะเลาะ
เออแต่ถ้าแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็เอาแม่งเลยโอเค
ไม่ไหวจริงๆก็ต้องยืนยันต้องยืนยันอย่างสุภาพว่าประชาชนถ่ายได้นะครับ
ครับผมอย่างการนับคะแนนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนไหนก็ตามนะครับคือถ้าเขายืนไกลไปเรามองไม่เห็นขอให้เขาขยับเข้ามาได้หรือว่าเขานับเร็วมากชูป้ายเรายังไม่เห็นเลยนะครับว่าบัตรเนี่ยมันกายังไงมันกาเสียหรือเปล่ามันกาถูกหรือเปล่าก็ขอให้เขาช้าลงนะครับให้เราดูใกล้ๆนะครับได้หมดเลยนะครับ ให้เราดูรายละเอียดละเอียดครับผม
ครับวันนี้ iLaw ร่วมกับเครือข่ายประชาชนสังเกตการเลือกตั้งจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็มาที่โรงเรียนวัดด่านสำโรงนะครับมาพบกับพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ที่อยู่ใกล้เคียงแถวนี้เพื่อจะ ให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการจัดการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤษภาซึ่งเป็นเลือกตั้งล่วงหน้าและวัน สิบสี่ พฤษภาซึ่งเป็นวันเลือกตั้งจริงนะครับดูว่ากระบวนการที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นอะไรบ้างแล้วก็ให้พี่น้องเนี่ยเข้าใจว่าตัวเองต้องไปใช้สิทธิ์อย่างไรและไปใช้สิทธิ์ให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ชวนให้ทุกคนเนี่ยไปใช้สิทธิ์เลือกพรรคที่ตัวเองชอบเลือกคนที่ตัวเองอยากให้เป็นสสของเขตของตัวเองนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็อยากจะชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านเนี่ยนอกจากจะไปใช้สิทธิ์ในวันเลือกตั้งแล้วเนี่ยก็ให้มาเป็นอาสาสมัครเพื่อจับตาการเลือกตั้งและจับตาการนับคะแนนนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยให้ เมื่อปิดหีบห้าโมงเย็นไม่ใช่แค่นอนอยู่บ้านแล้วรอลุ้นผลเฉยๆแต่ว่าเดินออกไปที่คูหาหน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านแล้วไปเฝ้าดูการนับคะแนนที่ทำโดยกกต.นะครับเพื่อดูว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยทำได้ถูกต้องตามขั้นตอนหรือเปล่าแล้วก็นับคะแนนได้ถูกต้องตามที่ประชาชนกากบาทมาหรือเปล่านะครับถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดไปไม่ถูกต้องบ้างเล็กน้อยก็ช่วยกันทักท้วงนะครับเพื่อจะยืนยันสิทธิ์แล้วก็ปกป้องทุกคะแนนเสียงที่กาไปให้ถูกนับอย่างถูกต้องและถ้าหากว่า หน่วยไหนนับคะแนนเสร็จถูกต้องเรียบร้อยก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยให้ถ่ายภาพกระดานนับคะแนนทุกใบนะครับและส่งมารวมกันที่เว็บไซต์ โหวตหกสอง ดอท คอม นะครับเพื่อจะรวบรวมผลคะแนนสดๆจากหน้าหน่วยทุกหน่วยนะครับแล้วเราก็จะสามารถรวบรวมคะแนนกันเองโดยประชาชนประกาศผลกันเองโดยประชาชนได้โดยไม่จำเป็นต้องรอผลจากกกต.อย่างเดียวครับผมวันนี้มาถึงก็รู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกอบอุ่นนะครับที่พี่น้องชาวสมุทรปราการเนี่ยออกมาช่วยกันจำนวนมากแล้วก็มาเรียนรู้ว่าระบบเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นยังไงวิธีการไปจับตาเนี่ยมีอะไรต้องดูบ้างมีอะไรต้องเรียนรู้มีอะไรต้องสังเกตบ้างเราก็ได้จำลองการเลือกตั้งจำลองการนับคะแนนแล้วก็ให้พี่น้องได้ฝึกดูนะครับดูเหมือนว่าทุกคนก็มีความพร้อมแล้วนะครับมีความพร้อมแล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่มาก็หลายร้อยคนซึ่งยังไม่พอนะครับยังไม่ครอบคลุมทุกหน่วยทั้งประเทศนะนะครับเพราะว่าทุกหน่วยเนี่ยมีถึง เก้าหมื่นสี่พัน กว่าหน่วยต้องใช้อาสาสมัคร หลักแสนคนนะครับก็อยากเชิญชวนทุกท่านที่ดูอยู่นะครับแม้จะไม่ได้มาวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าภารกิจง่ายๆของทุกคนในวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม ห้าโมงเย็นเดินออกไปดูการนับคะแนนที่คูหาไหนก็ได้ใกล้บ้านนะครับแล้วถ่ายภาพกระดานนับคะแนนแล้วส่งมานะครับ เรารู้แล้วว่าปีนี้เนี่ยกกต.จะรายงานผลคะแนนอย่างเร็วคือ หกโมงครึ่งนะครับ หกโมงครึ่งดังนั้นเนี่ยถ้าห้าโมงเราอยู่บ้านแล้วรอลุ้นผลอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่มีผลอะไรให้ดูนะครับเชิญชวนออกไปดูใกล้บ้านดีกว่าแล้วช่วยกันรายงานด้วยตัวเองดีกว่าไม่ต้องรอฟังจากกกต.อย่างเดียวครับผม
สวัสดีครับผมธนพัฒน์ธนเจริญครับวันนี้ผมมาอยู่ที่โรงเรียนวัดด่านสำโรงนะฮะจังหวัดสมุทรปราการ วันนี้ ILaw ได้จัดงานแถลงข่าวนะครับกับอาสาจับตาเลือกตั้ง หกหก ในพื้นที่สมุทรปราการนะครับวันนี้ผมก็มาเป็นอาสา สมัครในการจับตาเลือกตั้ง หกหก ของในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ความคาดหวังของผมของอาสานี้ก็อยากจะให้จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยฮะได้เกิดการเลือกตั้งอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยได้มีนามเรียกขานว่าจังหวัดโคตรโกงนะครับ ครั้งนี้นะครับก็อยากให้จังหวัดสมุทรปราการในฐานะผมอยู่จังหวัดสมุทรปราการตั้งแต่เกิดเนี่ยก็อยากให้การเลือกตั้งครั้งนี้ให้เป็นด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับ ตอนนี้ภารกิจของอาสาสมัครจับตาเลือกตั้งในครั้งนี้ก็อยากจะ ขอให้อาสาสมัครทุกคนทำหน้าที่อย่างนี้ครับสามทอครับหนึ่งทอที่หนึ่งคือถึงที่หน่วยแล้วให้รายงานตัวตัวเองครับว่าอยู่ที่ไหนหน่วยไหนนะครับแล้วส่งไปที่กลุ่มของ ILaw นะครับทอที่สองคือทักท้วงนะครับทักท้วงกรณีเจ้าหน้าที่ที่เกิดความผิดพลาดนะครับก็ให้อาสาสมัครให้ทักท้วงในหน่วยเลือกตั้งนี้เพื่อให้เป็นความบริสุทธิ์ยุติธรรมครับสามถ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปถ่ายวิดีโอภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่งนะครับในการผลการนับคะแนนเพื่อที่จะส่งไปให้ที่กลุ่ม ILaw เพื่อที่จะให้ผลคะแนนการนับคะแนนให้ เป็นบริสุทธิ์ยุติธรรมและถูกต้องและได้ความแม่นยำในการเลือกตั้งของในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการทั้งแปดเขตครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอ ประชาสัมพันธ์นะฮะให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือว่ารุ่นเก่าให้ออกไปใช้สิทธิ์กันมากๆนะครับแล้วขอเชิญชวนอาสาจับตาเลือกตั้งในครั้งนี้ทำงานด้วยความเข้มแข็ง และเป็นไปด้วยความ สนุกสนานเป็นด้วยความความสุขในการเลือกตั้งรายงานการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ